สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาแล้วกับคลิปอัปเดตใหม่ล่าสุดของเกมทุกๆครั้งที่เจจะลงนะคะ ก็ช่วงนี้ก็อัปเดตคลิปน้อยลงนะคะ เพราะว่าเจแบบไม่ค่อยว่างเนอะแต่ว่าก็จะ ทำให้ เพื่อนๆมาดูกันนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นกระดานเช็คชื่อนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นการหาไอเทมนะ เราต้องตามหาร่องรอยนะทั้งหมดเนี่ย อันนี้เจจะทำคลิปแยกนะคะ เดี๋ยวค่อย ดูกันเนาะ ก็เดี๋ยวจะทำยังไง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมินิเกมนะคะ เหมือนที่เราเคยเล่นกันมาเลย ส่วนอันนี้น่าจะคล้ายๆอันที่แบบ เรากด ห้ามโดนตัวปีศาจหรืออะไรแบบนี้ เหมือนคล้ายๆกล่องสมบัติที่รอบที่แล้วเนาะ ส่วนอันนี้มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบ ชุดแบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ นักรบชุดดำอะไรเงี้ย มันละแก่ ส่วนรอบนี้ก็มีถึงเลเวล 60 เลยนะคะ ส่วนเฮลิคอปเตอร์นะคะ จะอยู่เลยที่เลเวล 55 นั่นเองนะ ก็ถึงก่อนเนอะ รอบนี้ไม่ได้แบบว่าอยู่อันท้ายๆเนอะ ก็ ยังไงก็ไปสะสม กุญแจกันมานะคะ แล้วก็ มาเล่นมินิเกมกันเนอะ ก็สามารถทำ quest ได้เลยนะคะ ทำ quest เลย เดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูเนาะ ส่วนอันนี้กิจกรรมอันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายเนอะ ใครที่ยังไม่ได้ ทีเร็กนะคะ ก็รีบๆไปเนอะ แต่ว่าเหรียญไม่รู้แน่ ไม่แน่ใจว่าจะหาได้อยู่หรือเปล่านะคะ นี่เราจะทำ กับ NPC คนนี้เขาก็จะให้ปืนเรามานะคะ สำหรับคนที่ยังไม่มีนะ ส่วนในตัวกุญแจเนี่ยเราสามารถกดดูได้ตรงนี้ได้เลยนะว่าเราจะหากุญแจได้จากไหน จาก NPC ตัวไหน สามารถทำ quest กับ NPC ตัวไหนบ้างนะคะ เขาก็จะได้กุญแจมานั่นเอง เพื่อเราจะไปเล่นมินิเกมนะ อ่ะ เดี๋ยวเจจะพาไปดูใน downtown กันว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะแก คือแบบตอนแรกที่เจเข้าไปก็คือแบบ โอ้โห แก feel แบบ เหมือน Silent Hill เลยค่ะ เนี่ย แบบนี้เลย ก็คือถ้าตอนเช้าก็จะเป็นหมอกแบบ ครึ้มอ่ะ เป็นหมอกที่แบบว่าขาวโพลนที่แบบมองอะไรไม่เห็นเลย เหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่ในอีกโลกนึงนะคะ ตอนกลางคืนมันก็จะแบบเป็นมืดๆแบบนั้นนะ ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะ สำหรับคนที่แบบว่า กลัวแบบ เรื่องความมืดนะ แต่ว่า ก็นั่นแหละ นะคะ ก็ กิจกรรมนี้ค่อนข้างแบบเอ้ยแปลกใหม่ดีนะคะ ไม่เคยมีเนาะ แล้วก็ การเก็บอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการยิง monster พวกนี้นะ monster ปีศาจผีอะไรอย่างเงี้ย มันมีตัว Slender Man ด้วยนะแก แต่ฉันไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน แต่ว่าฉันหาไม่เจอ แต่ว่านางมีแหละ ก็แต่ว่านางยิงยากมากแกต้องช่วยกันยิงนะ โอเค ต่อมาเรามาดูในส่วนของร้านค้ากันดีกว่านะ ร้านค้าก็ นี่เลยนะ แก ใครที่ชอบรถสปอร์ตนะคะ มาขายแล้วนะคะ ใครที่พลาดรอบไปรอบที่แล้วนะ ส่วนอันนี้เป็นในส่วนของอีเวนต์เนาะ เขาก็จะแยกไว้เลยรอบนี้ก็คือแยกเหมือนกันนะคะ ก็ดีเลยนะ ก็จะมีกุญแจมีอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเราสามารถกดรับได้นะคะ ต่อวันนะคะ 10 ครั้งนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น กล่องสุ่มใหม่นะคะ เป็นกล่องสุ่ม มีปืนด้วยนะ อันนี้เป็นปืนลุงนะเธอ แล้วก็แบบเฟอร์นิเจอร์แบบค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็ชุดแบบดูเป็นเขาเรียกว่าเป็นบาทหลวงอะไรเงี้ย ไปยิงแบบปีศาจอะไรเงี้ยส่วนอันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มใหม่เนอะ เป็นกล่องสุ่มเทศกาลฤดูร้อนนะ แกเป็นหมวกใหม่ แล้วก็มีร่มด้วยแกน่าสนใจมากนะคะ ก็สุ่มได้ต่อวัน 10 ครั้งนะ แล้วก็ใครที่พลาดนะคะ คาถาของราชินีรัตติกาลก็นางก็เอามาสุ่มให้แล้วนะคะ ก็ไปสุ่มกันได้นะคะ ส่วนต่างๆนะคะ อื่นๆไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม แกดูดิ เห็นไหมพอมันเช้าอ่ะ มันแล้วแต่ลมมากเลยนะโหแกน่ากลัวเหมือนกันนะ แบบมืดตึ๊บเลยแก เดินหาอ่ะ ถ้าเจอแบบตัวสลามเดอร์แมน ตกใจอ่ะ แน่นอนแก ต่อมานะคะ ก็ในร้านค้าหัตถกรรมไม่มีอะไร แล้วก็เรามาดูในส่วนของขวัญส่งเมลนะคะ ก็บางอย่างก็สามารถซื้อได้ในร้านค้า costume นะคะ ส่วนบางอย่างก็ต้องให้เพื่อนส่งนะจ๊ะ ก็สามารถมาซื้อกันได้เลยนะคะ ใช้ทองเนาะในการซื้อนะ ใครที่แบบ อยากได้อะไรเงี้ย ก็สามารถ ให้เพื่อนส่งได้นะคะ หรือว่ามาซื้อในร้านค้า ส่วนอันนี้เป็น คลับเพลย์นะครับ เป็นอันใหม่เลยเนอะก็เราสามารถก๊อปลิงก์นะคะ แล้วก็เอาไป search ได้นะคะ มันก็จะขึ้นเป็นเว็บไซต์แบบนี้เลยนะ ก็ลองไปหาดูนะว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองไปดูกันนะคะ ก็เป็นถือว่าเป็นระบบฟังก์ชันใหม่เนอะที่เกมได้เพิ่มเข้ามานะคะ โอเค ต่อมานะคะสำหรับใครบางคนที่แบบบางคนเนาะบางคนบอกเฮ้ยคาใจว่าแบบเฮ้ยไดโนเสาร์หมดแล้ว มันต้องหายไปแน่ๆ ไม่จ้า แก คิด ทุกอย่างยังอยู่นะคะ เหมือนเดิมทำ quest ได้เหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่แค่กิจกรรมอันนั้นหายไปแล้ว อ๋อ อันนี้ไง เหรียญที่ยังซื้อได้ 20 เพชรชมพู ส่วนร้านค้าไข่ไดโนเสาร์ก็ยังอยู่นะคะ ไข่แรปเตอร์ก็ยังอยู่นะ ส่วนกิจกรรมมันของเขาของ ไดโนเสาร์เนี่ย มันหมดไปแล้วนะเป็นกิจกรรมใหม่นะคะ โอเค ต่อมานะคะเรามาดูในส่วนของ คูปองกันดีกว่านะจ๊ะเป็นรอบนี้ก็แจกคูปองเลยไป2โค้ดแบบจุกๆนะคะ2โค้ดใหม่นะ สำหรับ Android ก็สามารถเติมได้เลยแล้วก็สำหรับ iOS ก็มีลิงก์นะคะเกมได้ลงลิงก์ไว้ให้แล้วแล้วก็คลิกก็ไปกรอกได้เลยนะจ๊ะส่วนใครที่ไม่รู้นะคะว่ามีในตัวเกมมีอะไรเพิ่มเติมบ้างก็สามารถดูได้ใน preview ได้ในหน้าประกาศเหมือนเดิมนะคะอย่างที่เจเคยบอกไว้หลายๆคลิปนะคะ ก็เข้ามาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ทั้งหมดที่เจ รวบรวมมานะคะข้อมูลทั้งหมดเนาะก็จะมีประมาณนี้นะคะอาจมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถโพสต์ได้ที่ใต้คลิปนะคะโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปเจด้วยนะคะส่วนตัวเจขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า